ก็ เท่าที่ผม ดูนะครับประเด็นแรกเนี่ยผมก็จะดูที่พฤติการ เกี่ยวกับการกระทำนะครับ ผมมองว่ามันเหมือนกับจะเป็นการ โฆษณาโดยการหลอกลวงนะครับ
อืม
เข้าข่ายเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะ
ค่ะ
คงจะไม่ใช่ไปในลักษณะเป็นแชร์ลูกโซ่
อืม
อย่างที่สังคมตั้งข้อสังเกตนะครับ ผมมองไปในลักษณะว่าการโฆษณาขายสินค้าเนี่ยในลักษณะหลอกลวง อันเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเสียมากกว่า
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเขาบอกว่าเอ้ยเขาไม่ได้ฉ้อโกงนะเพราะว่าจริงๆการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเขามีสินค้าให้คุณลงทุนเองอย่างนี้ไปแบบนี้ได้ไหมคะ
ก็ต้องดูที่พฤติการนะครับผมชี้ให้มองไปที่
อืม
การกระทำนะครับถ้อยคำพูดคำรับรองการ โฆษณาต่างๆว่ามันเป็นจริงดังที่พูดหรือไม่นะครับเช่นการรับรอง ว่าสินค้ามีสต็อกจำนวนมากมายแล้วก็เป็นสินค้าชั้นดีเป็นที่นิยม ขายไม่ทันระบายไม่ทันอะไรทำนองนี้ครับซึ่งผมว่าข้อเท็จจริงเนี้ยมันก็จะขัดแย้งกับ ความเป็นจริงที่ปรากฏ อยู่ในดิไอคอน
อืม
นะครับ
ทีนี้ในส่วนของการกระทำเนี่ยเห็นมีบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ยอย่างนี้เป็นอาชญากรระดับชาติได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยในมุมมองของคุณชาวคิดว่าไงคะ
ก็ผมคิดว่าเป็นอาชญากรระดับชาตินะครับเพราะว่ามีการกระทำกันเป็นกระบวนการ
อืม อืม
นะครับเริ่มตั้งแต่การอาศัย ความมีชื่อเสียงของดาราความเป็นดาราเนี่ยนะครับ ดึงเข้ามานะครับเป็นฐาน ในการดึงดูดสมาชิก ให้ หลงเชื่อ ในคุณสมบัติของดาราว่าคนคนนี้มีความน่าเชื่อถือ อย่างเช่นคุณแซมยุรนันท์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรา ศึกษาประวัติของคุณแซมเนี่ยเป็นคนที่ มีชื่อเสียงมีฐานะความเป็นอยู่มี ความ น่าเชื่อถือ ในสังคมดาราเนี่ยสูง การที่มาพูดมารับรองมา ทำตัวเป็นบอสใน The iCon เนี่ยก็ทำให้คนหลงไหลเชื่อถือ ทั้งที่ข้อเท็จจริงที่คุณแซมได้รับเนี่ยผมไม่ทราบว่าคุณแซมจะรู้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงที่ได้รับแล้วนำไปถ่ายทอดให้สมาชิกฟังเนี่ยผมว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกับความเป็นจริง
อืม
นะครับ